พระมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวไนย ดุจร่มโพลมใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี ผู้บุญ บารมีจักรีเกริกฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี องค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุดีมหาราชา สาธุดีมหาราชินี ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวไนย ดุจร่มโพลมใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี ผู้บุญ บารมีจักรีเกริกฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี พระองค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมี น้อมข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุดีมหาราชา สาธุดีมหาราชินี
ไม่ได้ใหญ่มากเนาะ แต่เราด้วยจิตหัวใจนะ ที่เรารักและเชื่อมั่นศรัทธาต่อพระองค์ท่าน ในการที่เป็นต้นแบบ เป็นพระมหากษัตริย์ ที่ทรง ยืนหยัด ต่อสู้เพื่อปวงประชา และเสียสละทุ่มเท พระวรกาย และเวลา ในการพักผ่อนทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ ที่คนไทยทุกคนที่มีจิตสำนึกที่ดี มีความกตัญญูรู้คุณ ต่อพระองค์ท่านจะรู้แล้วก็ได้ได้สัมผัส ได้เรียนรู้ถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปกครองประเทศชาติมายาวนาน เจ็ดสิบ ปี เราทุกคน ที่เกิดเป็นคนไทย ล้วนอยู่ใน รัชกาลที่เก้าทั้งหมดเลยใช่ไหมลูก ใช่ไหม
ใช่
และในวันนี้เป็นวันที่ห้าธันวา เป็นวัน ที่เราทุกคน รำลึกถึงองค์พ่อ พ่อหลวงของไทย เป็นวันพ่อใช่ไหม ที่เรารักพ่อหลวง เราก็เลยมาขอร่วมกันร้องเพลงเทิดพระเกียรติแด่พระองค์ท่าน ด้วยหัวใจศรัทธา พระแม่ และกายสังขารแม่ ขอให้ทุกคน มีจิต มีหัวใจ ทำความดี ถวายแด่พระองค์ท่าน ไม่ว่าท่าน จะอยู่ณ บนโลกใบนี้ ประเทศนี้ หรือท่านจะ ย้ายไปอยู่เบื้องบนแล้ว ก็ขอให้ทุกคน รู้ผิดชอบชั่วดี และได้นำธรรมคำสอนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพล อดุลยเดช รัชกาลที่เก้า ที่เราทุกคนชาวไทย รักและเชื่อมั่นศรัทธา เคารพบูชา ตราบนานเท่านาน และจะน้อมนำความดี ใช้ชีวิตที่ดี เพื่อถวายแด่พระองค์ท่านนะ ร่วมกันไหมลูก
เจ้าค่ะ
ทำความดีไหม
ค่ะ
ลูกรักพ่อหลวงไหม
รักค่ะ
วันนี้เป็นวันพ่อนะ ขอให้ทุกคน น้อมกราบ และระลึกถึงท่าน ขอให้ท่าน เป็นเทวดา เป็นเทพที่ปกปักรักษา ดูแลพวกเราตลอดไป ใจเราที่สื่อถึงท่าน บุญกุศลที่เราน้อมถวาย ในการทำความดี ตลอดไปนะลูกนะ และท่านก็จะคุ้มครองเราตลอดไป ไปเจอ